กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็มาฮอดสยามเป็นที่เรียบร้อย มาเลาะชมวิวงามๆเลยว่าผู้สาวก็งามเลยแต่อยู่สยามเนาะนี่เนาะคนหลายเลยพี่น้องเอ้ยรถก็ติดพร้อมเลยเพราะว่าประมาณตอนนี้ก็ประมาณสองโมงหรือสามโมงกว่านี่แหละคนก็เริ่มเริ่มโฮมมายืนอยู่คนเดียวเด้เนาะบ่ให้มาย่างนำได้บ่ <laughs> ไปไปไปเนาะ